โอเคนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็มาเจอกับผมเอกแล้วนะฮะกับช่อง You SK นะครับผมแล้วก็ถ้าใครที่พบปัญหานี้อยู่นะครับผมที่เวลาเข้าแอปของธนาคารนะครับผมที่เราจะทำธุรกรรมนะครับผมจะโอนเงินหรือดูประวัติดูอะไรนะครับไม่สามารถเข้าระบบแอปธนาคารได้นะครับหรือไม่สามารถเข้าแอปธนาคารได้นะครับพอเวลาเราเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเขียนว่า accessibility service นะครับผมวิธีแก้นะครับวันนี้พี่จะมาสอนวิธีแก้2วิธีเข้าด้วยกันนะครับผมสำหรับใครที่ไปดูคลิปอื่นแล้วนะครับช่องอื่นแล้วนะครับยังแก้ไม่ได้นะครับเรามาดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็ทำตามนะครับผมบางทีอาจจะแก้ได้ 100% นะครับผมก็คือ 100% นั่นแหละแก้ได้อยู่แล้วนะฮะผมโอเคเรามาทำตามกันเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้พี่ต้องบอกไว้เลยนะครับผมอันนี้พี่ใช้โทรศัพท์ Samsung อยู่นะครับผมถ้าใครที่ใช้โทรศัพท์รุ่นอื่นนะครับก็ลองดูนะครับผมอาจจะทำวิธีนี้ได้เช่นกันนะครับผมหรือใครที่ใช้ iPhone ก็ลองทำวิธีนี้ได้นะครับผมก่อนอื่นนะครับผมเราลองดูตรงนี้ก่อนนะครับเห็นไหมครับไอ้ลูกบอลกลมๆนะครับก็คือก็เป็นแท็บเครื่องมือนะครับผมที่สำหรับให้เรานะครับไว้สัมผัสตรงที่หน้าจออย่างเดียวนะครับไม่อยากที่จะกดปุ่มนะครับผม โอเคถ้าใครที่มีลูกบอลกลมๆนี่อยู่นะครับผมเราจะไม่สามารถเข้าแอปธนาคารได้นะครับผมก็คืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการจับหน้าจอนะครับผมหรือควบคุมระยะไกลนะครับผมก็คือมันเป็นนโยบายของธนาคารนะครับผมไม่สามารถเข้าแอปได้นะครับผมวิธีแก้ก็ไปดูกันเลยนะครับผมก่อนอื่นให้เราเข้ามาที่การตั้งค่านะครับผมแล้วก็ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับผมการช่วยเหลือการเข้าถึงนะครับ เข้าตรงนี้เสร็จนะครับผมแล้วก็การโต้ตอบและความคล่องแคล่วนะครับผมให้เรามาตรงนี้นะครับผมกดปิดนะครับผม พอเรากดปิดนะครับผมเห็นไหมครับลูกบอลกลมๆเมื่อกี้นะครับผมที่เราสามารถควบคุมหน้าจอนะครับผมมันก็หายไปแล้วนะครับผมแค่นี้เราก็จะเข้าแอปของธนาคารได้แล้วนะครับผมนี่คือวิธีที่1นะครับบางธนาคารจะเข้าได้แต่บางธนาคารเข้าไม่ได้นะครับผมถ้าสมมติเราปิดตรงนี้ไว้แล้วนะครับผมแต่มีอีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีที่2นะครับผมก็คือถ้าเรายังเปิดแอปตรงนี้อยู่นะครับผมมันก็จะเข้าธนาคารไม่ได้นะครับผมให้เรามาปิดนะฮะ ให้เราออกจากหน้านี้นะครับผมแล้วก็เราเห็นตรงนี้ไหมนะครับแอปที่ติดตั้งนะครับผมก็คือพี่เนี่ยมีแอปที่ติดตั้งอยู่6แอปนะครับผมก็คือกำลังเปิดใช้งานอยู่1นะครับผมให้เราเข้ามาตรงนี้นะครับผมนี่จะเป็นแอปชื่อแอปที่เราดาวน์โหลดนะครับผมถ้าอันไหนที่มันเขียนว่าเปิดอยู่นะครับผมให้เราทำการปิดนะครับผมอันนี้แอปนี้มันเปิดอยู่นะครับผมพี่ไม่สามารถเข้าธนาคารกรุงศรีได้นะครับผมตอนที่มีลูกบอลเข้าธนาคารไทยพาณิชย์ได้แต่ยังไม่สามารถเข้ากรุงศรีได้เพราะว่ามันยังมีแอปนี้ครับที่ยังเปิดใช้งานอยู่นะครับผมให้เราปิดนะครับผม โอเค พอเราปิดแอปนี้เสร็จนะครับผมวิธีที่2นะครับปิดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมเราก็สามารถเข้าแอปธนาคารได้ปกติแล้วนะครับผมก็คือปิดลูกบอลคือมันเข้าได้บางแอปธนาคารพอเราปิดแอปมันก็จะเข้าได้ทุกธนาคารเลยนะครับผมแล้วก็วิธีที่3นะครับผมอันนี้พี่เสริมหน่อยนะครับ สำหรับใครนะครับผมที่ใช้ Wi-Fi อยู่นะครับผมแต่ไม่สามารถทำธุรกรรมผ่านแอปธนาคารได้นะครับผมให้เราลองปิด Wi-Fi นะครับผมแล้วก็ใช้เป็นเน็ตมือถือแทนนะครับผมเป็นเน็ตของเรานะครับผมวิธีแก้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ถ้าใครทำได้หรือไม่ได้นะครับผมก็คือฝากคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้หน่อยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าอยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรแก้อะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็วันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับยาฮู